ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมมาทำคลิป เอ่อเจ้าสัวเนื้อผงพุทธคุณนะครับสององค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวก่อนอื่นนะผมต้องแยกนี่ออกไปก่อน เดี๋ยวพระแย่งเฟรมกัน ก่อนอื่นเนี่ยผมจะอธิบายพิมพ์ใหญ่ให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ ผมมีผมมีอยู่สององค์นะสององค์ เดี๋ยวขอดูก่อนพอดีกล้องเขาขึ้นเฟรมแล้วมันดำ องค์เนี้ย เป็นองค์เอ่อมีคราบเบ้าส่วนองค์เนี้ยเป็นองค์เหมือนทาน้ำเป็นคล้ายๆผงยาครับเคลือบอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมผมจะอธิบายเนื้อพระในโลหะให้ฟังก่อนนะแล้วเดี๋ยวก่อนที่แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะไปทำเนื้อผงผงยาไอ้ผงผงพุทธคุณให้พี่เพื่อนๆได้ฟังกัน นะครับ คราวนี้ใครที่ยังคิดว่าพระพิมพ์เนี้ยนะครับไม่แท้นะผมให้ดูนี้ก่อน ให้ดูลายมือก่อนไหมอ่ะ หลังเหรียญผมจะซูมให้นะ ซูมให้ก่อน เนี่ย เดี๋ยว กลางกล้องก่อน เนี่ย ใช่ลายมือปู่เพิ่มไหมครับ ใช่ลายมือปู่เพิ่มไหมครับ ลงกล้องให้ทิ้ง ใช่ลายมือปู่เพิ่มไหมครับ เนี่ย ลักษณะรอยจานนะครับมีความเก่ากลืนไปกับตัวเหรียญแล้วนะ ไม่ได้จานใหม่นะครับ อ่ะ เนี่ยแล้วคุณมาดูสีชาตินะสีด้านหลังเดี๋ยวขอดูอีกทีผมไม่ได้ส่องพระ ไม่ค่อยได้ส่องอ่ะองค์เนี้ย มีการทาชาติอยู่บ้างนะครับเห็นอยู่ เห็นนะฮะเนี่ยด้านหลังเนี่ย เห็นไหม พิมพ์เนี่ยจะใหญ่กว่าปกตินะครับใหญ่กว่าปกติ เดี๋ยวผมเอาพิมพ์เล็กให้ดูก่อนเดี๋ยวผมเบรกแป๊บนึงนะครับ อ่ะเรามาต่อกัน เนี่ยขนาดเขาจะใหญ่กว่าพิมพ์เล็กนะครับใหญ่กว่ากันเยอะ องค์นี้พี่ในกลุ่มอ่ะเขาก็นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับ แบ่งปันนะเขาไม่ได้คิดขายอะไรให้มันกำไรกำไรหรอกครับ ยิ่งพระมีการแบ่งปันมีการกระจายกันออกไปมากเท่าไหร่ คนที่เห็นความจริงเขาก็คนที่เห็นพระตัวจริงเขาก็ จะเข้าใจในการผลิตและเข้าใจในความแท้ความเก่าขององค์พระ ที่ผมเองเป็นคนทำอธิบายในช่อง YouTube เนี่ย เพื่อนๆได้เพื่อนๆจะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะโอเคนะส่วนส่วนใครอยากรู้ในพิมพ์นี้ไปดูในช่องเอ้ยไปดูในคลิปอื่นผมนะครับ คราวนี้พิมพ์ใหญ่อ่ะพี่ๆเพื่อนๆลองดูนะครับ ดูความคมของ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 ชิ้นงานนะครับเนี่ย การหล่อโบราณเห็นไหมครับ ถามว่าความคมยังไงเหมือนเหมือนเซียนออนไลน์ทั่วๆไปหรือเซียนห้างที่ก็จะชอบพูดกันนะหล่อโบราณอ่ะเดี๋ยวผมหาโฟกัสเนี่ยเห็นไหมจะมีขอบกระด้งที่ตั้งขึ้นมา เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นการหล่อดินไทยนะ ใกล้ไปไหมอ่ะโอเคประมาณนี้ดีกว่าเห็นไหมฮะ อ่ะรอยเนื้อเกินจากการแต่งหุ่นเทียนก็จะมีนะครับตามซอก บางองค์ก็ของผมเนี่ยก็จะมีเอ่อเป็นรอยฉลากก็คือรอยลานที่เกิดจากการร้าวของหุ่นเทียนเอ้ของรอยร้าวของดินไทยนะครับ นะครับ หลังจากการสำรอกของหุ่นเทียนเนี่ยเห็นไหม คุณดูรอยเสี้ยนหลังนี่เห็นไหมครับ อ่ะ คราวนี้ผมจะไม่อธิบายเลยมากนะผมจะให้คุณดูอย่างนี้ อ่ะนี่เห็นไหม มีรอยมีรอยนี่รอยขอบกับขอบกระด้งไหมที่ปิ้นไป เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเรามาดูฝั่งนี้ เห็นไหมฮะ เนี่ยคมไหมพระ คมไหมครับ คมมากอ่ะ คราวนี้ผมจะบอกก่อนนะ อ่ะอันนี้พอพี่ๆเพื่อนเริ่มเข้าใจกันใช่ไหมครับผมให้ดูนี้องค์นึงเนี่ย องค์นี้มีรอยฉลาก เห็นไหม เห็นที่ตรงหน้าอกไหมครับ เห็นไหมรอยฉลากคมเป็นแท่งขึ้นมาเลยเห็นไหมครับเนี่ยเกิดจากการหล่อดินไทย เกิดจากการหล่อโบราณเห็นไหมที่หน้าอกเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยแล้วคุณดูรอยฉลากที่ข้างแขนเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นลักษณะของการหล่อโบราณเนี่ยคุณดูความเก่าของเม็ดบัวดิที่เซียนอะอย่างคุณบอยทัพประจันก็บอกว่าเวลาวิธีสังเกตของเขานะ เม็ดบัวตรงนี้จะต้องเป็นลูกบอลเลยเนี่ยแล้วคุณดูดิผมมีเป็นลูกบอลเกือบทั้งนั้นนะคุณดูแนวนี้ก็ได้ เนี่ย เนี่ยเป็นลูกบอลไหมตั้งเป็นเม็ดขึ้นมาเลยเนี่ยคมกันที่คุณเล่นกันอยู่ในสากลอีกเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย ลึกมีมิติลึกคมชัดขนาดนี้เนี่ยคุณดูดิ ใต้แขนใต้ขาคุณดูดิเป็นลูกบอลไหมเนี่ย บัวเม็ดกลางเนี่ย เดี๋ยวภาพทำไมมันออกฟ้าๆไม่รู้ โอเค เห็นไหม เนี่ยเม็ดกลางเนี่ยเป็นลูกบอลไหมเห็นไหมขนาดใต้ใต้นี่ยังยังมีรอยฉลากอยู่เลยใต้เม็ดบอลเนี่ยเห็นไหม กลมเป็นเม็ดเลยเนี่ย เนี่ยคุณดูดิ เห็นไหมครับเนี่ยกลมไหมเนี่ยกลมไหม กลมมนเลยเห็นไหม เป็นลูกบอลเลยเนี่ยรอยฉลากข้างแขนก็มีรอยฉลาก เห็นไหมครับมีขอบกระด้งชัดเจน จากการหล่อโบราณ พระสมัยใหม่ที่เขาหล่อเขาจะทำแบบได้แค่พิมพ์หน้าใช่ไหมผมจะผมจะอธิบายหรือไม่พิมพ์อีกทีนะ พอพิมพ์หน้าปุ๊บเนี่ยพอหลังเนี่ยเขาทำเขาทำบางไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากการหล่อดินไทยมันทำจากบล็อกพอบล็อกเนี่ยพอมันบางไม่ได้พระมันจะเกิดการบิดเยอะ ฉะนั้นหลังเนี่ยมันต้องหนา เนี่ยตัวประกบมันต้องหนา ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเจอพระที่หนาวกว่าปกติเนี่ย โดยส่วนใหญ่อะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมตีไม่ดีเลยเพราะมันเป็นการหล่อบล็อกสมัยใหม่ นะครับ อ่ะคราวนี้พอคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมในคลิปเก่าๆของผมนะผมจะไม่อธิบายเยอะเดี๋ยวมันจะยาวพอคุณเข้าใจปุ๊บเนี่ยผมจะให้คุณดูจุดสังเกตนะครับ ถ้าคุณถ้าคุณไปถอดพิมพ์นะครับด้วยซิลิโคน ความคมของเม็ดบัวมันจะหายไปแล้วพิมพ์พระเนี่ยตื้นอยู่แล้วคุณดูนะ ที่ตื้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะงานของเม็ดบัวนะพวกนี้จะคมลึกอยู่แล้วนะครับแต่ตรงเนี้ยเห็นไหมจะตื้น เห็นไหมครับ ระหว่างพื้นเหรียญกับตัวแขนเนี่ยจะตื้นแต่เม็ดบัวเนี่ยเห็นไหมคุณดูนะ เห็นไหมครับจะตั้งจะตั้งนะเขาจะลึกสูงขึ้นมากว่าตัวองค์พระ เนี่ย พอชิ้นงานได้ลักษณะนี้ขึ้นมาเห็นไหมบัวจะเล็กเวลาคุณถอดพิมพ์จากองค์เนี้ยถ้าเกิดคุณถอดซิลิโคนออกมามันจะเหมือนพระเหรียญครับพระเหรียญที่เขาเรียกว่ารอยต่อยันเห็นไหมมันจะตื้นเบิร์มในกลายเป็นชิ้นเดียวกัน ลักษณะเหมือนกันครับถ้าเกิดคุณเอาพระหล่อโบราณไปหลอมเอไปถอดถอดพิมพ์ใหม่ นะครับด้วยซิลิโคนนะแล้วพอคุณเอาไปทำกดพิมพ์กดเป็นพิมพ์เนื้อผงนะครับ เขาจะตื้น เห็นไหม แต่เนี้ยไม่ตื้น เห็นไหมเดี๋ยวผมอธิบายพอพอเข้าใจใช่ไหม เนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณดูนะ ดูขอบของแม่พิมพ์นะเนี่ย เห็นไหมครับ ขอบของแม่พิมพ์เขาหนาประมาณนี้นะเห็นไหม เนี่ยหนาประมาณไม้เนี่ย เห็นไหมด้านนี้นะหมายถึงด้านนี้นะ เห็นไหมนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวผมพักก่อนอันนี้ผมจะไม่ให้ดูเนื้อผง เห็นไหมครับนี่พี่เขาส่งฝากมาให้ผมทำคลิปนะเพราะว่าผมมีพิมพ์ใหญ่อยู่ เห็นไหมครับเห็นไหมมาดูความคม เห็นไหมเม็ดบัวยังตั้งอยู่นะเห็นไหมเป็นลูกบอลอยู่ เห็นไหมแล้วความตื้นหนึ่งเห็นไหมตรงเนี้ย ดูดูองค์สีนี้ดีกว่าองค์เมื่อกี้น่าจะออกขาวไปหน่อยนี่ อ่ะ เห็นไหมความตื้นของเขาเห็นไหม ถ้ามันถอดอะความคมเนี่ยของตรงนี้จะหายไปตามซุ้มอะไรจะหายไป ความคมของเส้นพวกนี้จะหายไปแต่นี่ยังคมอยู่ตั้งอยู่เลย เห็นไหมฮะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะว่าพระเนี้ย เป็นพระที่กดมาจากแม่พิมพ์ตัวเดียวกันกับพระหล่อนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอให้มาดูรายละเอียดของตัวเนื้อพระอีกทีนะครับ เดี๋ยวคุณดูนะ องค์เนี้ยองค์ซ้ายมือจะขึ้นมันกว่านะครับเนี่ยจะขึ้นมันกว่าเพราะตัวผสมตัวน้ำที่หลงเหลืออยู่ในอยู่ในบล็อกอะ ที่เขาเกิดจากจากจากเออผงพุทธคุณเนี่ยที่เขามันไม่แห้งอยู่แล้วถูกไหมผงพุทธคุณที่ไปกดพิมพ์อะ ทีนี้การทิ้งน้ำน้ำคาบเอาไว้เนี่ยอันเนี้ยจะน้อยกว่าก็เลยจะออกแห้งมันกว่า พระเขาแยกโฟกัสกัน ให้ดูนี้ อ่ะคุณดูนะเห็นไหม ความคม ลักษณะเขาจะขาวหน่อยนะมันก็เลยจะมองยากนิดนึงเห็นไหมเห็นความคมไหม เห็นความเส้นเห็นเส้นนี้ไหมยังคมอยู่นะเห็นไหม ไม่ใช่พระถอดพิมพ์นะครับ โดยผมมีการยืนยันนะคุณดูนี่นะ ชัดไหมเนี่ย แม่พิมพ์ตั้งเดิมเขามีแค่นี้เนี่ยถึงขอบเนี่ยขอบบ่าตรงเนี้ย เนี่ยดูนะเห็นไหมเท่ากัน เห็นไหมเดี๋ยวผมเอาที่มาเทียบไปดู อ่ะพี่ๆเพื่อนๆลองดูนะ พระเขาแย่งโฟกัสกันนะครับเนี่ย คุณลองดูดิเห็นไหม ขอบแม่พิมพ์เขามีแค่นี้เห็นไหมครับ เนี่ย พระเขาขาวด้วยนะเห็นไหม เห็นไหมขนาดเขาเท่ากันเห็นไหม พอเขากดแม่พิมพ์มาแล้วนะครับ กดแม่พิมพ์มาปุ๊บเนี่ยเขามีการใช้หลังเนี่ยเติมนะครับ เติมในแม่พิมพ์นะ ไม่งั้นมันดึงออกจากแม่พิมพ์ไม่ได้เข้าใจไหมฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยเส้นเนี่ยเส้นบ่าเนี่ย เติมเสร็จปุ๊บพอดึงออกมาปุ๊บเนี่ยพระเนื้อหลังเนี่ยมันจะเยอะกว่าเขาก็จะมีการตัด เห็นไหมฮะจากเครื่องมือที่มีความคมตัด เห็นไหมฮะดูนะตัด เดี๋ยวทางนี้ดีกว่า เห็นไหมเครื่องมือที่มีความคมตัด ตัด ตัดเห็นไหม แล้วก็ฝั่งนี้ดูนี้ตัด เห็นไหมครับตัดเป็นแนวตั้งนะแต่ลักษณะบัวตรงนี้เขาจะโค้งเขาก็ต้องตัดตามมุมนี้ถูกไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วคนนี้เรามาดูนะ อ่ะผมจะส่องให้ดูเนื้อแล้วนะ เรามาลองมองกัน พี่เพื่อนเห็นไหมครับขอบของแม่พิมพ์ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีความแน่นของของเนื้อมากกว่าเพราะว่าเป็นแม่พิมพ์ที่กดเรามีน้ำหนักการกดอยู่ในแม่พิมพ์นะครับ ส่วนตัวหลังเนื้อจะออกเป็นเม็ดๆหน่อยเห็นไหมมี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 รูพุนๆเยอะกว่าเห็นไหมครับ นะเพราะมันเกิดจากการที่เขาเป็นตัวเสริมเสริมหลังนะเพื่อให้พระมีความหนาเห็นไหม ข้างหน้าเนี่ย พระไม่ค่อยไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เดี๋ยวนะ ไปติดอะไรนะ ซูมออกก่อนโอเค เห็นไหมฮะ เนี่ย ด้านหน้าตรงนี้เขาจะแน่นกว่า โอเค ด้านหน้าเนี่ยเขาจะแน่นกว่าเห็นไหมฮะเห็นเนื้อที่แน่นกว่าไหมด้านหลังเนี่ย เห็นไหมเขาจะไม่แน่นเนื้อจะไม่แน่นเพราะเป็นการนำเนื้อเนี่ยมาเสริม เสริมในตัวพระเพื่อดึงออกจากแม่พิมพ์ เห็นไหมฮะ เนี่ยแล้วมีการตัดด้วยของมีคม เห็นไหม ตัดเนี่ย เห็นไหมฮะตัดเนี่ยเขาจะตัดเฉพาะบ่าหลังตรงนี้นะเห็นไหม แต่แม่พิมพ์อยู่ตรงนี้แม่พิมพ์เขามีแค่นี้แต่เขาจะตัดบ่าที่เกินพิมพ์ออก เห็นไหม เนี่ยแม่พิมพ์เขาอยู่ตรงนี้นะดูนะดูนะ เห็นไหมบ่าเนี่ยเขาลึกเข้าไปอยู่ข้างในใช่ไหม เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมบ่าเขาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมบ่าเขาอยู่ตรงนี้ นี่แต่เขาตัดเนื้อที่เกินตรงนี้ออก พระเลยพระก็เลยดูเป็นเอ่อรูปทรงของ เอ่อห้าเหลี่ยมเห็นไหมฮะเขาจะมีบ่าอยู่เห็นไหมเนื้อบ่าเนี่ยเขาจะเกินอยู่ เดี๋ยวผมผมขยับเห็นไหม เนื้อบ่าเขาจะเกินอยู่เห็นไหมเขาจะตัดบ่าบ่านอกออกแต่บ่าพระตัวแม่พิมพ์ยังอยู่ เห็นไหมฮะ อ่ะ อันนี้เรามาลองดูเนื้อ ชัดไหมครับน่าจะชัดอยู่นะ ที่เขาเรียกกันแคลไซต์อ่ะเนี่ยเริ่มเนี่ยขึ้นมาละไม่ใช่เริ่มขึ้นนะขึ้นมาละ แนวทางเดียวกับพระสูตรสมเด็จอะครับสูตรสมเด็จเขาใช้ผงพุทธคุณอะ ผงพุทธคุณเขาจะออกแนวแนวเนี้ยเห็นไหมฮะ ซึ่งเขาไม่ใช่ปูนซีเมนต์ไม่ใช่เอ้ยพูดพูดผิดครับเขาไม่ใช่ปูนขาวเห็นไหม น่าน่าจะเป็นเกิดจากพระขาวๆด้วยนะ เลยทำให้โฟโฟกัสยากนิดนึงเห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นคราบที่เกิดไหม ถ้าเกิดเป็นพระทำผิวมาครับ คราบที่เกิดเนี่ยเขาจะเกิดเสมอกันหมด เสมอกันหมด คราบที่เกิดความหนาของคราบเขาจะเสมอกันหมดพอเขาใช้หมักด้วยน้ำยาตัวหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้คืออะไรอ่ะใช่ไหมฮะเนื้อของเขาเนี่ยพอเจอตัวเนี้ยไปไปโดนไปโดนกับเนื้อพระปุ๊บเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเป็นละลอกเดียวกันหมดเลย ส่วนองค์เนี้ยผมทำกล้องพันเอ็กซ์ส่งให้พี่ในกลุ่มที่เป็นเจ้าของพระนะฮะเขาไปแล้วเขาก็ไปลงในกลุ่มของเขา เพื่อให้ทุกคนได้ความเข้าใจแล้วก็ลองเปรียบเทียบเนื้อกับที่คุณไปดูตามเพจของพี่พระหลุด มันจะเป็นกายภาพเดียวกันความเก่าเนี่ยมันจะเป็นสูตรสมเด็จก็คือจะมีวงรอบของอะไร ซี โอ ซี โอ สาม อะไรสักอย่างเนี่ยถ้าผมเรียกผิดขออภัยนะครับ เนี่ยความเก่าเขาจะได้เหมือนกัน ฮะองค์นี้เขามีเจ้าของไปแล้วผมก็ เสียดายนะเห็นเขาบอกว่าเขาให้เลือกกันนะเนี่ยคุณดูดิ พระเนื้อเดียวกับของคุณโอ๊ตไหม เนี่ย เนี่ย เนื้อสูตรสมเด็จปะ เห็นไหมเนื้อผงพุทธคุณ เห็นไหมครับคราบที่เขาเกิดขึ้นมาเห็นไหมเขามีชีวิตเห็นไหมดูเหมือนมีชีวิตเห็นไหม อ่าดูมันมีชีวิตเห็นไหมคราบที่เกิดขึ้นมาเขาจะไม่สม่ำเสมอไหมตรงไหนเกิดก็เกิดตรงไหนตรงไหนเกิดตรงไหนไม่เกิดก็ไม่เกิด ใช่ไหมฮะแต่พอเวลาเขาเกิดเขาก็จะวิ่ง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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันในวงรอบนึงแบบที่พี่พลุดเขาชอบพูดนะ คือพระโฟกัสเขาไม่ค่อยติดนะครับต้องกอดขออภัยด้วย เห็นไหมฮะ เนื้อเนี่ยเทียบเคียงได้กับพวกเออ เนี่ยดูนะเนี่ยดูดูดูช่วงอกของท่านเห็นไหมจะเห็นจะเห็นชัดเลยนะคาบ ชัดไหมเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมพยายามทำโฟกัสให้ชัดหน่อยแล้วลงกล้อง เห็นไหม คราบเนี่ยไหมดูไหมดูความเป็นธรรมชาติของคราบที่เกิด เป็นธรรมชาติ เนี่ยเนื้อผงพุทธคุณ ไปอยู่กับมือดีๆมีคนติดตามเยอะๆเขาเข้าใจอธิบายได้ ก็ขายกันแพง ส่วนใครที่ไปเจอนะครับเชื่อผมนะคุณก็ไปหาซื้อกันเอาเองนะครับ อืม หาซื้อกันเอาเองนะเห็นไหม เรามาดูหลัง เรามาดูหลังโอเคเห็นไหมคราบที่เกิด เห็นไหม เดี๋ยวนะ อืมภาพไม่ชัดอะผมละเสียดายมากเลยอยากให้ชัด โอเคโอเคเนี่ยดูดิความเก่า เก่าไหม เนี่ยพอมีพื้นที่มันเป็นสองสีมันจะดูง่ายเห็นไหมครับ เนี่ย เนื้อธรรมชาติเขาเป็นแบบเนี้ยเรามาดูอีกองค์ หวังว่าคลิปนี้ทำออกไปภาพจะชัดนะครับ ผมก็เสียดายถ้ามันไม่ชัดนะนะ เพราะเดี๋ยวภาพผมต้องส่งคืนแล้วผมก็จะเก็บตรงนี้ไว้เป็นข้อมูลเห็นไหม คุณเห็นคุณเห็นน้ำที่ตัวเป็นเป็นตัวประสานไหมเขาจะลอยอีกผิวหนึ่งเห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ย ทำไมไม่ค่อยชัดเลยนะเห็นไหม เดี๋ยวขอปรับโฟกัสอีกทีนึงไหมแป๊บนึงนะครับ โอเคลองดู สีสีเขาเพี้ยนๆไปด้วยอะเวลาผมลงกล้องเห็นไหมครับ เนี่ยดูดิ เนื้อเหมือนเนื้อพระอายุร้อยปีที่เขาเล่นกันอยู่ไหมสากลอะเนื้ออย่างเงี้ย ในสมเด็จครับ ที่เป็นจะเป็นคราบแป้งอะที่เขาบอกเป็นเป็นผิวคราบแป้งอะเนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นน้ำประสานน้ำที่เคลือบบล็อกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับเห็นไหมเขาเลยจะเกาะ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเส้นเนี่ยเขามีชีวิตเลยเห็นไหม เส้นที่เออความความเก่าที่เกิดขึ้นมาเขาไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบเป็นพืชเดียวแบบเป็นหมักพระหมักผิวมานะ เห็นไหม บางจุดก็หนาบางจุดก็บาง เห็นไหมฮะมันอยู่ที่มันอยู่ที่ส่วนผสมของพระนะครับ ที่มันบอกความหนาของพระ เท่าในพระหล่อเพราะว่าพระหล่อเนี่ยเขาต้องทำบล็อกมาก่อนถูกไหมฮะแล้วความหนาของเขาอะ พอเวลามันทำมาปุ๊บเนี่ยความหนาจะเท่ากันเห็นไหมเนี่ยคุณดูองค์นี้เห็นไหม มีองค์หนึ่งเห็นไหมความหนาเขามีแค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ยเห็นไหม ความหนาเขามีแค่เนี้ยมาจนถึงข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม ขอบแม่พิมพ์เขามีแค่เนี้ย เห็นไหมครับมีแค่เนี้ย เห็นไหมจะแน่นกว่า อ่าส่วนตรงเนี้ย จะเป็นรูพวงๆอยู่เป็นรูพุนๆอยู่เห็นไหม อ่ะ เรามาลองชมหลังองค์นี้กันดู คลิปไม่ชัดถ้าผมพยายามโฟกัสได้ชัดที่สุดนะเพราะเวลาส่วนใหญ่ที่ปล่อยไปแล้วปล่อยคลิปไปแล้วมันก็ชัดอยู่นะครับ องค์นี้พวกนี้ไม่มีจานนะครับ เห็นไหมเห็นคราบที่เกิดไหม มันไม่ได้เกิดจากพระทำผิวครับ พูดไปเดี๋ยวหาว่าผมไปบิ้วพระเขาอีกเห็นไหมคุณดูความเก่าดิ เนี่ยเห็นไหม ผมโฟกัสเป็นจุดๆดีกว่าพอลากพอลากเลนแล้วมันโฟกัสแล้วมันมันเพี้ยน กล้องมันจับกล้องมันจับไม่ได้ เห็นไหมฮะ เรามาดูข้างหน้าอีกที ดูเส้นข้างก็ได้เปลี่ยนดูบ้าง เรามาดูข้างนะ เห็นไหม เห็นไหมฮะภาพที่เกิด ผมต้องยกแว่นไอ้ผมต้องยกกล้องนะครับพอเวลาถ้าไม่ยกกล้องแล้วภาพมันโฟกัสไม่ค่อยดีเห็นไหมความเก่า เพราะภาพทุกอย่างครับเวลาเขามาทำส่วนผสมอะภาพไม่เนื้อมันไม่ได้แห้งอยู่แล้วเนื้อมันต้องเปียกถูกไหมฮะเพราะมันมีตัวผสมเพราะไม่งั้นมันกดมามันก็เป็นฝุ่นไปหมด นึกออกไหมฮะเนี่ย องค์จริงๆอ่ะสีจะคล้ายๆกันนะแต่องค์ทางขวาเนี่ยจะออกเหลืองกว่า นะฮะส่วนองค์ทางซ้ายนี่จะออกขาวกว่ามันอยู่ที่คราบแคลไซต์ที่ขึ้นอ่ะมันมันอายุมันอยู่ที่ส่วนผสมของเนื้อนั้นด้วย เนื้อนั้นๆว่าเป็นแบบไหน นึกออกไหมฮะ ถ้าส่วนผสมที่มันหมาดหมาดหน่อยมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ส่วนผสมที่ยังเปียกหน่อยเขาจะเกิดจะเกิดมาเป็นคราบแป้งๆหรืออาจจะเป็นแป้งที่รองบล็อกนึกออกไหมฮะเพราะผงอะเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่รองก่อนพอกดไปปุ๊บแล้วมันติดเหมือนเหมือนเหมือนคุณปั้นขนมเทียนอะใช่ไหมฮะ คุณต้องเอาแป้งโรยถูกไหมแล้วค่อยนวดแป้งโรยที่มือคุณอะหรือโรยที่ภาชนะ นะฮะแล้วเราเราค่อยนวดแป้งไม่งั้นแป้งมันติด นึกออกไหมผงพุทธคุณมันก็ใกล้เคียงกันถ้าไม่งั้นนะแม่พิมพ์มันดูดพอมันดูดปุ๊บเนี่ยพอมันดึงออกมาจากแม่พิมพ์อ่ะมันดึงมันดึงแล้วมันจะไม่ติดชัด นะฮะ พอมาลองเทียบอย่างนี้ให้คุณดูเนี่ยแล้วคุณดูขนาดนะเดี๋ยวผมย่อก่อน อ่ะตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นเนื้อดีเดี๋ยวเสียหายเนี่ย เดี๋ยวผมจับให้ดีก่อน คลิปนี้ไม่ยาวมากครับเพราะดึกแล้วเนี่ยคุณดูดิ เห็นไหม เนี่ยขนาดก็เท่ากัน หมายถึงความสูงความกว้างนะ เห็นไหมครับ เท่ากัน เนี่ยแม่พิมพ์เขาหนาแค่นี้ใช่ไหมตัวบนก็หนาหนาเท่ากัน เห็นไหมบ่าวเนี่ยจะเห็นร่องอยู่เห็นไหมเนี่ยเขาหนาเท่ากันเห็นไหมเนี่ยเขามีแค่เนี้ยมีข้างบนนิดเดียวแม่พิมพ์ เห็นไหม เนี่ยแล้วตรงเนี้ยก็จะไล่ step curve curve ก็จะลงอันนี้เหมือนกันเห็นไหม เนี่ย เนี่ยคุณดูเห็นไหม แม่พิมพ์เขามีมาแค่นี้เห็นไหมคุณเห็นไหมตรงเนี้ยเป็นร่องอยู่เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย แม่พิมพ์เขามีแค่นี้ครับ เรามาดูข้าง เห็นไหมคุณเห็นความแน่นไหม ความแน่นของเนื้อเขาจะต่างกันเห็นไหมฮะเนี่ย แม่พิมพ์เขามีแค่เนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมปิดส่วนหลังไว้นะเนี่ย เห็นไหม แม่พิมพ์เขามีแค่เนี้ยเท่ากันไหมเท่ากันเห็นไหมเปิดขึ้นมาเห็นไหม แม่พิมพ์ตัวหลังเห็นไหมตัวเสริมหลังจะมีความพุนกว่าเห็นไหม เห็นไหมแม่พิมพ์เขามีแค่เนี้ยแค่เนี้ย โอเคนะครับก็เป็นอีกแนวทางนะครับใครที่ติดตามผมอยู่ เอ่อ ก็เอาไว้ศึกษาดูกันเพิ่มเติมนะครับ ผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆน่ะได้มีพระดีในราคาที่จับต้องได้ เหมือนพี่ที่ทำกลุ่ม Facebook อะครับเขาก็พยายามแบ่งปันนะ ในราคาที่ทุกคนเอื้อมไหวนะครับ ในราคาทุกคนเอื้อมไหวถามว่า ทำไมพระแพงเป็นแสนเป็นล้านทำไมคุณไม่เก็บไว้เองทำไมคนที่ทำ Facebook ไม่เก็บไว้เองรวมถึงตัวผมไม่เก็บไว้เองผมถามว่าถ้าเกิดวันนี้ผมเก็บพระได้เยอะมากเลย ผมอธิบายไปเปล่าเปล่าเนี่ยพี่เขาก็ไปอธิบายในกลุ่ม Facebook เปล่าเปล่าเนี่ยผมถามว่าพวกคุณจะเข้าใจกันไหมคุณก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะคุณไม่มีตัวจริงในมือ นึกออกไหมฮะ เหมือนผมสอนคนตาบอดอะนึกออกไหมคุณก็แต่เนี่ยถือว่าคุณตาดีคุณได้ดูใน YouTube ใช่ไหมในสิ่งที่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เชื่อผมนะคนที่เข้าใจในการอธิบายของผมนะ ถ้าเกิดผมให้คุณดูอย่างเงี้ยอ่ะคุณตาดีนะคุณให้ดูที่ภาพเนี่ยคุณก็เข้าใจนะแต่มันยังไม่ถึงจุดที่มัน ได้ได้สัมผัสนะนึกออกไหมฮะ คุณรู้ว่าอาหารจานนี้มันอร่อยเพราะเชฟเขาบอกอร่อยคนไปรีวิวเขาบอกว่าอร่อย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ลิ้มรสเองอ่ะคุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันอร่อยจริงเหมือนกันครับ คุณดูใน YouTube ของผมเนี่ยคุณคุณก็คุณก็เข้าใจนะแต่ผมรู้ว่าพระบางทีมันหาหามาแบ่งปันกันยาก หรือบางทีคุณเดินหากันยากเพราะแต่ละคนเนี่ยที่ผมทำถามกับพี่ในกลุ่มนะว่าเพื่อนๆสมาชิกของเขาบางคนที่หาได้นะได้หลังจากได้มีการแบ่งปันพระไปแล้วบางองค์นะครับเขาก็หาได้เขาอีกนะบางคนได้เป็นสิบองค์ ในในพระหลายๆพิมพ์แล้วแต่เขาจะเรียกกันนะสามสี่ห้าหกหนึ่งสองอะไรก็แล้วแต่ พระมันก็จะงวดลงไปหาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมฮะ พอผมกับพี่อ่ะเขามีการแบ่งปันผมแบ่งปันข้อมูลพี่เขาแบ่งปันพระพอคนเนี่ยได้มีการแบ่งปันไปแล้วพอกระจายกลุ่มกันออกไปแล้ว เขาเชื่อในสิ่งที่ผมอธิบายเพราะเขาสัมผัสได้เขาได้ลิ้มรสของพระ ในการสัมผัสในการส่องในการพิจารณา ผนวกกับคำอธิบายของผม เขาก็จะรู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นพระที่มีการผลิตที่ถูกต้อง นึกออกไหมฮะ นั่นแหละ ผมถึงบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ผมทำอ่ะเป็นวิทยาทานให้พี่เพื่อนๆเนี่ยไปหากันเอง อย่างน้อยนะผมถามเลยนะ พี่เพื่อนๆเห็นผมเห็นเคยเห็นผงพุทธคุณหลวงปู่บุญไหมก็ไม่เคยเคยเห็นแต่ลูกอมใช่ไหมที่เขาขายกันตามอินเทอร์เน็ตตามของเซียนอ่ะ ผมถามเอางี้ดีกว่าความเก่าของผมเนี่ยกับเนื้อดินของที่เขาขายกันอยู่ในวัดกลางอ่ะตอนเนี้ย ของผมเก่ากว่าไหม ของผมเก่ากว่าไหม ผมจะบอกให้นะบางคนบอกเป็นหลวงปู่เพิ่ม คุณไปดูในประวัตินะครับหลวงปู่เพิ่มนะครับสร้างเนื้อโลหะครั้งแรกนะในปี สองพันห้าร้อยสี่ เนื้อผงหลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่ ไปแล้วเพราะหลวงปู่เพิ่มเป็นเจ้าอาวาสในพันในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ พอคุณเอาเนื้อของผมเนี่ยไปเทียบกับหลวงปู่เพิ่มนะ ในพันในปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆก็ได้ อ่าในเนื้อในเนื้อผงของหลวงปู่เพิ่มนะคุณไปดูนะเนื้อเนี้ย เก่าหลวงปู่เพิ่มอ่ะเวทอีกเฉลี่ยไปอ่ะถอยหลังไปอีกอ่ะต้องมีเกินสี่สิบปี เกินสี่สิบปีฉะนั้นหลวงปู่เพิ่มมาเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย แล้วก็มาเป็นเอ่อผู้ดูแลของหลวงปู่บุญเนี่ย พระเนี่ยมันเก่ากว่าวาระที่ท่านสร้างไปอีกไกล ฉะนั้นน่ะคุณจะมาตีพระเข้าไปหลวงปู่เพิ่มไม่ได้ เราดูที่ความเก่านะเสร็จปุ๊บพอคุณมาดูที่ตัวตั้งต้นก็คือพระหล่อ ความเก่าแบบนี้ มันตีเข้าปู่เพิ่มไม่ได้ แต่เราก็ทิ้งไม่ได้เพราะว่าบางองค์มีรอยจานของหลวงปู่เพิ่มแล้วองค์นี้เดี๋ยวดูอ่ะ องค์นี้ไม่ใช่องค์นี้เป็นหลวงปู่บุญ ผมจะให้คุณดูเห็นชัดไหมเอ่ยโฟกัส เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงกลางเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นเห็นจานเทาะไหม เนี่ย ซึ่งเป็นจานเทาะ มหาพรหมตัวนี้เป็นมหาอุด เนี่ย พระเนี่ยเป็นพระยุคหลวงปู่บุญเชื่อผมสิ เพราะคุณไปดูเนี่ยนะเนี่ยหลวงปู่เพิ่มสร้างปี สองพันห้าร้อย ผมตีให้ สองพันห้าร้อยสิบ แต่พระเนี่ยเขาเก่ากว่าพระหลวงปู่เพิ่มอ่ะ เก่าไปอีก นะฮะ ก็ใครที่ไม่เชื่อคุณก็ลองไปหามาศึกษาดู แล้วคุณก็ไปเทียบความเก่าดูก็ได้ นะแล้วคุณก็ไปเทียบความเก่าดูก็ได้แล้วแล้วเทียบศิลปะการแกะแม่พิมพ์การผลิตดู ว่าพระแบบนี้ เก่ากว่าหลวงปู่เพิ่มไหม นะครับก็คลิปนี้ก็ขอทิ้งไว้แค่นี้นะครับอาจจะยาวไปนิดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็ขอให้ศึกษาสะสมกันแบบมีสตินะครับ เล่นพระกันให้ถูกอกถูกใจ นะครับผม อ่างั้นก็แค่นี้นะครับหลับฝันหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนสวัสดีครับ